สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนค่ะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ VIP นะคะเช้าบ่ายวันที่ 8 ตุลาคม 2565 นะคะก่อนคำนวณค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ 7 ตุลาคมก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 7 นะคะพี่น้องคะ รอบบ่ายออกรอบเช้านะคะรอบเช้าจะให้1และ0ไม่มานะคะรอบบ่ายจะให้2และ1รอบเช้าบนมา2 5 2ล่าง5 3นะคะ มาเข้า2ของรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายให้2และ1ไม่มานะคะบนมา6 4 3ล่าง9 5นะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะมาต่อนะคะวันที่8ค่ะ วันนี้ก็จะมีเสียงนกเสียงหนูนะคะพี่น้องคะ อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องคะถ้าไม่คำนวณก็กลัว FC ถามหานะคะเมื่อวานนี้ก็ลืมนะคะนึกว่าวันเสาร์นะคะไม่ได้คำนวณนิเคอิ ธรรมดานะคะมาดูตัวเด่นนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ6นะคะ68 67 62 63 61 60ค่ะ5นะคะพี่น้อง57 53 58 56 52 51นะคะ ตอนรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่8และ7ค่ะ8นะคะพี่น้องคะ85 86 84 87ค่ะ83 89 7นะคะพี่น้อง76 75 74 73 79 72นะคะพี่น้องขาประมาณนี้นะคะ ขอโทษในแสงสว่างนะคะพี่น้องคะแสงสว่างไม่ค่อยพอนะคะพี่น้องเพราะว่าไม่มีไฟนะคะเพราะว่าไฟหมดนะคะเนาะ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะคะอยู่ทุ่งนานะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ6 5 8 7นะคะ6นะคะ68 67 5ก็57 56 58นะคะด้านล่างนะคะ85 86 87นะคะ7นะคะพี่น้องคะ76แล้วก็75นะคะประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะก็คือเลข7และเลข2นะคะเบิ้ลประจำวันก็77และ22นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆหมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ